คือตอนนี้มันจะมีกระแสเนาะกระแสที่ว่า ไปนวดคอเขาไปหักคอเขา แล้วปรากฏว่าแต่ว่าเขาไม่ได้ตายด้วยด้วยการโดนหักคอแต่เขาตายจาก โรคประจำตัวเขาแล้วติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ทีนี้เขาเหมือนกับว่าช่วง โปรโมทก็โปรโมทตรงนี้เหลือเกินแต่ช่วงที่แก้ข่าวไม่ไม่ยอมโปรโมทนะครับ
เราก็ไม่หัก
เราก็ไม่หัก
ใช่
นะครับ ผมเวลาผมไปนวดเนี่ยผมผมจะบอกว่า ผมไม่ได้หักคอนะแต่ผมจะยืดคอให้
ใช่
ใช้คำว่า
ค่อยๆค่อยๆยืด
แล้วก็ยืดเอาก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรุนแรง นะครับมีมีหลายเคสหลายเคสที่ หลายเคสที่ที่แบบว่ามาเรียนแล้วแบบ อยากจะให้มันมีเสียงดังแครกแครกอะ ไปทำเขาแรงแล้วมันก็จะบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้น เวลามันอันตรายนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาเรานวดนี่เราต้อง ต้องแบบว่า ให้มันได้องศาได้ท่าให้มันถูกต้องนะครับได้องศาได้ท่าให้มันถูกต้องนะฮะ
ลูกค้ากลัวหักไม่ไม่ยอมมาเลย กลัวหักคอ
อ่าลูกค้า
ไม่ยอมมาจากที่เคยมาไม่ยอมมา
ใช่
สามเดือนสี่เดือนเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่หักไม่เคยหักเขาบอกเงี้ยที่เรียนไปกับพระอาจารย์หนูไม่เคยไม่เคยหักคอ
อ่า
แล้วใช้ธรรมดาสลายสังเกตธรรมดา
ใช้ใช้มันมีหลายท่าเนาะเราก็เลือกท่าเอา
เลือกท่าที่ปลอดภัย
อ่าเลือกท่าเอา นะครับ วันนี้วันนี้อากาศดีมากเลยไม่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 ร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น ใครมาจากจังหวัดไหนบ้างเนี่ย โอ้โหมาไกลนะ สุราษฎร์นี่ตั้งใจมาโดยตรงเลยเนี่ยนะครับ ชุมพรมาด้วยกัน
เหมือนสุพรรณ
สุพรรณ สุพรรณนี่นี่มามาบ่อยนะ มาไม่ไม่มีมีชาวสุพรรณนี่มามาที่นี่บ่อย
มาค่ะ มามาที่นี่ค่ะนี่หนูเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก
ครับก็ อะไรนะใบเลขอะ
นิมนต์พระอาจารย์
ครับก็ถึงเวลาได้เลิกยามมันดีแล้วนะครับก็กราบนิมนต์พระอาจารย์นะครับมา ปากถาแล้วก็ทำพิธีไหว้ครูกันนะครับ ที่เห็นใส่ หมวกเดี๋ยวพระอาจารย์จะอธิบายให้ฟังเองนะครับ เจ้าเจ้าเจ้าป่าเจ้าเขา
ที่ทำ ที่เป็นตัวแทนฝ่าย เอาน้องคนอื่นได้ไหม แก่แล้วไม่ไม่ไม่ เออเอาน้องรุ่นรุ่นหน่อย เออ ตาไม่ค่อยดีด้วยไม่ใช่เลย
จริงๆก็อยากให้คนใหม่ค่ะให้ให้คนใหม่
อาจารย์แนะนำ
กับคนกับคน
ที่บ่มน้ำ
จันก็ได้นะจัน
บ่มน้ำแบบ
หรือว่า
มันมา
ถือพาน ไหว้ที่มาค่ะ ลุก
ได้ได้ได้
ได้ครูเลย ไม่ได้ให้ท่องค่ะมีคนนำท่องแค่ถือพานถวายครู
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร สารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ ถิโกอากาลิโก วิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลา สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เดี๋ยวอาตมาสวด มนต์จีนสักบทหนึ่งนะ สักบทหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ นะโม กวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้สา นะโมกวนซืออิมผู้ สา นะ โม นายตันนายตอนายเย นะโมอริเยภะโลเจติเสปนายเยโพธิสัตตปเยโมสัตตป โมเจรุนิเจเยอันสะปะไลปะเยโสตันนาตันเสนะโมเสเจริชายิงมงอริเยภะโลเจติเสปนายอินโต นาลาจินเสเสริมโหวตาสัมนาสัพโพโทโตสุภาสีสัพพสัตตนะโมโพสัตตนะโมโพเสมโพเตโสตันสิตาอโน เจโรเจติเจโรติสีสีโมโหโพธิสัตตสัพพสัพพโมไลโมไลโมสีโมสีริชเยเจโรเจโรเจโร วาเสยติโมวาเสยติทลายทลายติรินิสุภาลายเจนะเจนะโมโมภะโมไลโมติริสีจิสนะสนะอาราสวาราสริภาสา อาสริโหโรโรโหไลโหโรโหโรสิริสาลาสาลาสิริสิริสาลงสาลงโพธิเยโพธิเยโพธเย อิเยนาลาจินเจเตเลสรินาพเยมนาสะปะหติตาเยสะปะโมสิตาเย ติจเยสิปนาเยสะปะหนาลาจินสิปเจนะเยสะปะโมปริสเจนะเยสะปะนะโมหันนายตันนายตานาเยเยนะโมริเย นายเยสะปะหอันเจนกับบันตเยสะปะหปะเดปะโรมีตอสิงจริง อันเจใจภาษาสิงสันปะเดปะโรมีตอเสเจ้าเจน ที่ใจคูหาสริเจสะปุยของของปุยเสสจีจีของของจีเสส 受想行识亦复如是，舍利子，是诸法空相不生不灭，不垢不净，不增不减，是故空中。受想行识无眼耳鼻舌身意，无所生正为诸法无眼界乃至无意识界，无无明亦无无明尽乃至无老死。是经无苦集灭道，无智亦无得亦无所得故，菩提萨埵依般若波罗蜜多故，心无挂碍，无挂碍故，无用空不。明证自己涅槃三世诸。依般若波罗蜜多佛得阿耨多罗三藐三菩提，故解般若波罗蜜多是大神咒，是大明咒，是无上咒，是无等等咒，能除一切苦，是故说波罗蜜多咒，是咒，这这这这波罗这这波罗这这菩提萨婆。
ไหว้ปู่พร้อมกันนะคะ นะโม นะโมสามรอบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมนะโม
นะโมชีวโกศีลสาอาหัง
ชีวโก ศีลสา อะหังกาลุนิโก
กาลุนิโก
สัพพ ตานังโอสถะทิพมันตังปภาโสสุริยาจันทังโกมารพัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมทโสอโลคาสุมนาโหมิปิโยเทวามนุสสานังปิโยพรหมานมุตตโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินทรียังนมามิหังนะโมพุทธายะนะวนนะเวียนนสถิตนเสถียรเอหิมามานะเวียนนะแวะนะไปตังเวียนนะเวียนมหากูเอหิมามาปิยังมะมะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะอะนะวะโลคาพยาธิวินาศสันตินะอะนะวะโลคาพยาธิวินาศสันตินะอะนะวะโลคาพยาธิวินาศสันติ
สาธุโนพันเต มหาวัน
ท่านนี้
โอม
สิกขา ต่อไปจะเป็นการไหว้ครูนะคะ
ยกพานขึ้นมาใครที่เป็นตัวแทน
ปาเจ ราจาริยาโหนติ กุณุตตรา นุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ ปุรพาคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจ นิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยาภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด หุ่นที่ กะเล เต เต ทิโน เร นามา มิหัง
ตัวแทนขอตัวแทน
ตัวแทนยกพ มาได้เลยค่ะ
ไม่ซื้อไม่บ่
หนึ่งสองสาม นั่งสบายสบาย นะโมอามิตาฟอนะโมอามิตาฟอนะโมอามิตาฟอโอใช้ได้เสียง นะโม本师释迦牟尼佛นะโม本师释迦牟尼佛นะโม本师释迦牟尼佛เทสเสียงกัน โอเคนะวันนี้เป็นวันที่เก้า เท่าไหร่ มีนาคมสองห้าหกแปด ขอเจริญธรรมนักเรียนรุ่นที่เท่าไหร่ สามสิบหกอาตมาก็ไม่รู้รุ่นที่แล้วก็สามสิบหกเหมือนกันแต่มาอยู่คนเดียว ก็เลยสอนคนเดียว รุ่นนี้ก็สมัครประมาณสามคนอาตมาก็เอ๊ะรุ่นสามสิบหกนี่มันเป็นอะไรไม่รู้นะมันขลังน่าดูนะสามหกเก้านี่เดี๋ยวต้องให้โปรตุ้ยมา บอกว่ารุ่นสามหกเก้านี่เป็นประวัติศาสตร์อาตมาเข็ดเลยนะอาตมาว่าจะไม่จัดแล้วนะรุ่นสามหกเก้านี่เพราะอะไรเดี๋ยวจะ น่าจะวันพรุ่งนี้ค่อยเล่าสตอรี่ สามหกเก้านี่มันสองรอบสองรอบแล้วนะ รอบแรกก็จบด้วยสามหกเก้าหยุดตรงสามหกเก้าพอดีนะยังไม่ทันสอนสามหกเก้าเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ ยกเลิกสอนรุ่นนี้นะไม่สอนแล้วเดี๋ยวเจอกันแน่เจอกันจริงๆพอดีดื้อไปสอนไปแต่รุ่นนี้ก็เหมือนกันสามหกเก้าเนี่ยเป็นรุ่นที่อาถรรพ์ไม่รู้ต้องถามโปรตุ้ยไม่รู้โปรตุ้ยอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าใครไม่รู้ที่เคยมาเรียนรุ่นสามหกเก้าเนี่ยโอ้โหสนุกจริงๆเลย แต่รอบนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ดูกัน อ่ะ ใครมาที่นี่เป็นครั้งแรกมายกมือสิ โอ้โหส่วนมากเลย ยกหมดเลยมีแต่พี่เลี้ยงครั้งแรกหมดเลยโอเค ก่อนอื่นนะอาตมาในนาม คือว่า ตอนนี้เจ้าสำนักหรือว่าเจ้าหัวหน้าเผ่า อาตมาก็ไม่รู้เพิ่งกลับจากมามาเมซอนได้เขาก็ถวายหมวกขนนกมาให้ เป็นอะไรนะทางโน้นเขาเรียกว่า ถ้าฟังเพราะๆเนี่ยผู้นำจิตวิญญาณโอ้โหอาตมาฟังชอบมากคำนั้นเพราะว่าสำนักอาตมานี่ ถนอมรหัสชีวิตหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเพราะว่าอาตมาจะพูดอยู่บ่อยๆตั้งแต่ ยี่สิบปีมาแล้วว่าอะไรนะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นโค้ดของผู้นำจิตวิญญาณยุคนี้นะ อยู่ยังไงไม่รู้หลังจากเนี่ยประมาณสิบแปดปีได้ไปเจอเข้าป่าเมซอนปุ๊บเลยเข้าใจเลยอ๋อผู้นำจิตวิญญาณถ้าทางโน้นเนี่ยบางทีเขาจะเรียกกันในนามที่คนรู้จักคือชาแมน ชาไม่ใช่ว่าน้ำชานะแมนไม่ใช่ผู้ชายน้ำชาผู้ชายไม่ใช่นะชาแมนนี่แปลว่าหมอผีหรือหมอจิตวิญญาณ หมอจิตวิญญาณจิตวิญญาณเป็นหมอเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยอาตมาไปดูแล้วทางโน้นนี่สุดยอดเลยนะตอนนี้ เหมือนกันครั้งนี้มาเนี่ยกลับมาเนี่ยเหมือนกับตัวอาตมานี่จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะอย่างน้อยผอมไปสิบกิโลนะเมื่อก่อนนี่เจ็ดสิบห้ากลับมาจากอเมซอนเหลือหกสิบห้า สองสามวันนี้แม่อุ้ยทำอาหารอร่อยกันไปนะขึ้นมาแล้วเกือบจะเจ็ดสิบแล้วตอนนี้ <coughs> โอเค ที่จริงแล้วอาตมาก็เป็นเกิดที่ประเทศไทยนะเกิดที่อำเภอฝางตำบลบ้านปิ่นบ้านหัวนานะก็เรียนจบป หก ที่โรงเรียนบ้านหัวนาเสร็จแล้วอายุสิบสามอาตมาเองก็ บวชภาคฤดูร้อนที่วัดเจดีย์หลวงในโครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนมีนักเรียน เข้าร่วมโครงการทั้งหมดสี่ร้อยสองคน มาบวชภาคฤดูร้อนเสร็จแล้วบวชเสร็จแล้วปุ๊บก็ หนึ่งเดือน มีพ่อแม่ก็จะมารับ ลูกเณรกลับบ้านไปเรียนต่อแต่พอดี หลวงพ่อบอกถ้าใครไม่อยากสึกก็อยู่ต่อโอ้พออาตมาเนี่ยอยู่บ้านนอกเนี่ยอยู่ติดชายแดนพม่าเนี่ยที่กำลังจะรบกันอยู่ตอนนี้ ก็โหได้ออกเหมือนกับได้ออกมาดูโลกอันธการตานะแค่มาบวชเดือนเดียวเนี่ยได้ไปถึงวัดพระแก้วได้นั่งรถไฟได้เที่ยวเมืองสุโขทัยเที่ยวอะไรนะในใจคิดแล้วว่าถ้ากูบวชนานอีกสักหน่อยนี่น่าจะได้เที่ยวไกล แล้วก็ขอบอกว่าโยมพ่อไม่ไม่สึกดีกว่าขอบวชเรียนดีกว่าโยมพ่อก็เอาตามใจแล้วก็บวชเรียนบวชเรียนอยู่ที่ศูนย์พระธรรมหนองฮ่อหนึ่งปีนะแล้วก็อาจารย์ท่านได้อุปถัมภ์เด็ก เด็กสลัมสามคน ทางครูครูพึ่ง อะไรนะครูประทีปพึ่งทรงธรรมเอามาฝากเด็กเกเรเด็กซนเด็ก เหลือขอแต่พอมาอยู่วัดสามเดือนปุ๊บเด็กเปลี่ยนแปลงอาจารย์ท่านดำริว่าอยากจะสร้างโรงเรียน เด็กอะไรนะสลัมเด็กจรจัดเด็กกำพร้าพ่อกำพร้าเด็กปัญหา เลยพอไปสร้างก็มีคนถวายที่อำเภอขุนยวมท่านก็เลยไปดูปีสามศูนย์ไปดูทีแรกอยู่ที่แม่ลาน้อยก่อนไปดูแม่ลาน้อยเข้าไปป่าเดินป่าเข้าไปนั่งเกวียนไปประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงพอเข้าไปพบทั้งครูทั้งเด็กนี่โอ้โหอยู่ไม่ไหวเป็นมาลงลงมาลาเรียยุงกัดสุดท้ายก็มามีอะไรนะ คุณอนันต์เป็นปราบปรามยาเสพติดเลยถวายที่ในชุมชนขุนยวมประมาณสามสิบกว่าไร่อาจารย์ท่านต้อนรับแล้วก็ไปเปิดโรงเรียนอยู่ที่พุทธเศษเนี่ยรออยู่ประมาณแล้วก็หนึ่งปีก็ไม่ได้เรียนหรอกไปช่วยอาจารย์ท่านสร้างโรงเรียนอันนี้ก็ไปอยู่ปุ๊บอาจารย์ท่านก็ ไปไปมามาเราก็เฝ้าดูแลเด็กด้วยนะกับหลวงพ่ออีกท่านหนึ่งแต่บางองค์ก็เสียชีวิตไปแล้ว เสร็จแล้วก็อะไรแล้วก็แช่อยู่ในนั้นเกือบห้าปีนะสองปีนี้ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือไม่ได้ต่ออะไร เรียนบาลีบ้างเรียนมัธยม ต้นมหนึ่งมสองมสามพอจบมสามปุ๊บ ก็เลย ได้ติดตามอาจารย์ไปมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียอินโดนีเซียเนปาลอินเดียสุดท้ายอาจารย์ท่านไปจอดอยู่ที่ไต้หวันไปจบอยู่ที่ไต้หวัน พอไปจบอยู่ไต้หวันอาตมาก็ติดตามห้อยไต้หวันเพราะอาตมาจะเป็นเณรรุ่นหลังๆเนี่ยรุ่นสามรุ่นสี่ของที่ท่านจัดมาอาตมาก็จะมาในใจก็ว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ถึงคิวเราแล้วนะอดทนหน่อยเลยอดทนไปอาจารย์ท่านก็ไปไต้หวันพอไปไต้หวันเลยติดสาวไต้หวันเลย ไม่อยากจะกลับมาเมืองไทยแล้วบอกว่าจะขออยู่ไต้หวันนะไม่ใช่ติดสาวแล้วติดอากาศติดอะไรนะโฟโมซ่าหรือว่าอะไรเกาะไต้หวันเนี่ยนะมันมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นบ้านเราอะนะพออยู่ปุ๊บก็เลยติดใจแล้วก็พอพออยู่ปุ๊บนานๆแล้วก็ขอแยกจากกลุ่มอา อาจารย์ท่านบอกว่าอยากจะไปเรียนภาษาจีนแล้วก็แยกมาไปอยู่วัดจีนแล้วพอไปอยู่วัดจีนปั๊บเลยก็กลายเป็นพระจีนเลย แต่มาเป็นคนไปไหนก็เข้าเมืองตาหลิ่วตาตามนะตอนไปนี่เป็นเณรสามเณรไทยพอกลับมาก็เป็นพระจีนไปแล้วนะ เลยก็เป็นพระจีนเลยไปอยู่วัดจีนแล้วก็หลวงพ่อเลยบอกว่าไปยัตติเป็นพระจีนแล้วก็ไปยัตติเป็นพระจีน ยัตติพระจีนเสร็จแล้วก็เลยไปเรียนมหาลัยเหวินฮวาต้าเฉวยบ้างใหม่ๆก็กัวหลีลี่เป้าเพราะว่าต้องการวีซ่าตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ประมาณจนถึงปีสองพันตอนนั้นไต้หวันกำลังเจริญรุ่งเรืองโอ้โหคนไทยนี่เยอะมากนะสองสามแสนอยู่ไต้หวันโอ้โหหลวงพ่ออยู่ไต้หวันนะก็เงินดีเหมือนกันเพราะว่าเอาเงินเนี่ยมาช่วยโรงเรียนพิเศษซื้อนาบ้างซื้อที่ดินไว้บ้างเนี่ยมาให้เด็กปลูกข้าวแต่มาก็แยกจากกลุ่มไปก็ไปเรียนหนังสือภาษาจีนแล้วก็ตอนที่กลับมามาทางเมืองไทยประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสามเก้าสามเนี่ยนะเกิดรถอุบัติเหตุนะรถพลิกคว่ำที่ก่อนจะถึงขุนยวมหกกิโลเพราะว่าโชเฟอร์เนี่ยไม่เคยขับกลางคืนออกจากที่นี่สองทุ่มขับไปถึงขุนยวมเกือบตีหนึ่งตีสองง่วงมากแต่มาก็ง่วงนะแต่มาเป็นเณรน้อยอยู่ตอนนั้นอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยแต่มาก็หลับก่อนเขาเขาก็หลับไปกับอาตมาด้วยรถแล้วก็พลิกคว่ำที่กลางถนนเลย เลยก็ทำให้เหตุที่อาตมารถพลิกคว่ำเนี่ยก็เลยทำให้ต้องไปเลยนะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดกระดูกก็ไปรักษาที่ไต้หวันไปหาหมอเยอะมากแต่ว่าไม่หายเจอหมอคนสุดท้ายที่หายก็คือว่าหมออาจารย์เชซิ่งเหลียงอาจารย์เชซิ่งเหลียงก็เป็นเลยติดใจเลยเอ๊ะทำแค่สิบนาทีทำให้กระดูกกระเดี่ยงเราจัดเข้าที่เข้าทาง หลังจากนั้นเลยก็ ตัดสินใจว่าเอ๊ะอยากจะเรียนวิชาเนี่ยไปหาเรียนที่ไหนท่านก็เลยบอกว่าเอาเบอร์โทรไว้ให้
รับรับแล้วก็นี่เลยรับ
คุยต่อครับ แล้วก็เอาเบอร์โทรไว้ให้สามเดือนท่านโทรกลับมาว่าจะเปิดคอร์สอาตมาก็เลยไปสมัครไปสมัครก็ไปองค์เดียวแต่องค์เดียวเนี่ยเขาว่าไม่ได้คุณเป็นพระไทยเนี่ยถ้ากลับไปไทยคุณไปองค์เดียวเนี่ยเดี๋ยวไม่มีใครดูแลให้ต้องมาสององค์ไปหาเพื่อนมาอีกอาตมาก็ไปหาเพื่อนชื่อท่านสำเภาตอนนั้นเป็นเณรอยู่แต่ตอนนี้ก็สึกมาแล้ว ก็ไปเรียนด้วยกันสองคนเรียนประมาณสามเดือนนะเรียนสามเดือนก็ไป ก็เรียนเรียนปกติเนี่ยเป็นพระที่ไต้หวันเนี่ยเป็นเมืองกึ่งพุทธห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอะไรนะเป็นพระเนี่ยเขาก็รู้ว่าพระมันมีสตังค์นะไม่ค่อยมีสตังค์เขาก็เลยว่าเป็นพระเนี่ยไม่เก็บสตังค์แต่ไม่เก็บสตังค์อ่ะท่านสอนไปรุ่นนั้นมาเป็นรุ่นที่สิบแต่อะไรนะไม่เก็บสตังค์แต่ว่าพระไม่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวมีกิจนิมนต์เดี๋ยวมีงานมีอะไรอ้าวหนีไปหมดเลยไม่มาเรียนท่านเลยก็โมโหท่านเลยพระมาเรียนก็ต้องกลับมาเก็บมัดจำไว้ก่อน ถ้าไม่เรียนจบคอร์สเดี๋ยวยึดกันเลยไปสร้างให้หลวงพ่อไปถวายหลวงพ่ออาจารย์ท่านสร้างวัดอาจารย์ท่านกำลังสร้างวัดอยู่ถ้าอะไรนะ ถ้าเรียนจบก็เอาคืน โอ้อาตมาเลยตั้งใจเรียนมาก ไม่ใช่อะไรอะกลัวเขาจะยึดตังไป เลยเรียนจนจบ สององค์ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่า สามหมื่นห้าพัน ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตอนนี้ สองศูนย์สองห้า นะ สองศูนย์สองห้า ก็ประมาณ สิบ กี่ปีละ สามสิบเอ็ด ปีละนะ เข้าปีที่ สามสิบเอ็ด เอ๊ะ ใช่ไหม น่าจะ ยี่สิบ หรือเปล่า หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตอนนี้ สองศูนย์สองห้า สามสิบหรือยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้วนะ เกือบ สามสิบ ปีแล้ว เรียน เรียนจากกระดูกมานี่ สามสิบ ปี ก็เรียนมาเรียนมา ก็ไม่มีอะไรหรอก อาตมาตั้งใจว่าเรียนที่ไปเรียนเนี่ยก็อยากจะมาช่วยญาติพี่น้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่วัด ก็ดูแลอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยประมาณ สิบ กว่าปีนะ สิบ กว่าปี เสร็จแล้วก็ กลับมาเมืองไทยก็ดูแลญาติพี่น้องอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็มีคณะชุมชนชาวอโศก ก็ได้ไป ทัศน ทัศนศึกษาเกี่ยวกับการแพทย์ทางเลือก ก็พาคุณหมอพยาบาลอะไรที่ดูแลในชุมชนไปศึกษาที่ไต้หวัน ไปพักที่วัดที่อาตมาอยู่ แล้วก็พาทัวร์ อาตมาก็ใช้รถวัดเลยพักที่วัดเลย อาตมาก็เป็นโชเฟอร์เลยขับทัวร์ ทั่วเกาะไต้หวัน ปีหนึ่งประมาณ สองรุ่น สามรุ่น สี่รุ่น อาจารย์ลัคโนท่านก็จะนำไปตลอด ก็เลยทำให้ได้ศึกษาไปกับ ทางเลือกหลายๆศาสตร์ แล้วก็บางทีเนี่ยอาตมาอยู่ไต้หวัน โยมพ่อมอไซค์ล้มคอเคล็ดคอยอก พี่ชายไปเตะฟุตบอลขาหัก หลานฝึกขับจักรยานขาหักแข้งหัก ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะตระกูลป่งเมียเนี่ยรู้สึกว่ามีแต่กระดูกหักทั้งนั้นเลย อาตมาเลยก็ต้องไปเรียนเกี่ยวกับศาสตร์กระดูก จนไม่รู้ว่ามีศาสตร์อะไรของญี่ปุ่นก็ไปเรียนของเซาหลินก็ไปเรียนของจีนก็ไปเรียนของอเมริกาของที่ไหนเขามีสอนจากกระดูกเนี่ยก็จะไปเรียนตลอด เพราะว่าไม่รู้มันเหมือนกับมีคลื่นคลื่นว่าต้องไปเรียน พอไปเรียนจบแล้วเนี่ยมีชมชนชาวอโศกเนี่ยไปไต้หวันอาตมาก็บางที ถึงที่พงที่พักอาตมาก็จับจัดกระดูกให้ดึงดัดให้เขาเลยติดใจเขาเลยว่าโอ้ยอาจารย์ก็จัดกระดูกเป็นกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวมาสอนให้ในชุมชนให้หน่อย ประมาณปี สองพัน คศ ศูนย์สองสี่ อาตมาก็ได้มาเปิดตัวที่ หนึ่งเก้าเก้า นี่อาตมามาสอนให้ญาติพี่น้องก่อน สองพันสองศูนย์สองสี่ นี่ก็มาสอนให้ ชุมชนชาวอโศกที่ศรี อะไรนะนครสวรรค์นี่เขาเรียกว่าไผ่สาลีอโศกจำได้ไผ่สาลีอโศกนักเรียนก็ประมาณ สามสิบ คนพอสอนจบกันนะปุ๊บชุมชนชาวอโศกก็ไปช่วยเหลือกันสันติปฐมอะไรเด้อบ้านลาดศรีมาเดี๋ยวก็ไปช่วยกันดูแลกันเองนะหลังจากนั้นมาประมาณปี สองพันหก นะเด็กที่ชุมชนพุทธเกษตรชุมชนอโศกเนี่ยเขาก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนวิไลสาธารณสุขสิรินธรที่พิษณุโลกพอเรียนไปปุ๊บเขาก็ศาสตร์ที่อาตมาสอนไปเนี่ยไปจัดให้ครูบาอาจารย์จัดให้เพื่อนนักเรียนในห้องจนเอาศาสตร์เรื่องนวดจัดกระดูกเนี่ยกระจุยกระจายไปทั้งในมหาวิทยาลัยเลย ตอนนี้แล้วโอ้โหคนก็อยากจะเรียนมากเลยช่วงประมาณปีคศสองศูนย์ศูนย์หกแต่นักเรียนกับเป็นนักเรียนด้วยจะเป็นครูสอนด้วยไม่ได้เขานักเรียนลูกศิษย์อาตมาชื่อหมอโก้หมอเก่งก็บอกว่าอาจารย์ฉันนี่อยู่ไต้หวันนะถ้าอยากจะเรียนนะเดี๋ยวจะเชิญมา ก็คุยกับอาตมาต้นปี ประมาณต้นปี ต้นปีไหนนะต้นปีสองพันหกอาตมาไม่กล้ารับปากนะเลยก็พอปลายปีเลยรับปากมา มาเปิดตัวอยู่ที่พศสองพันหกมาสอนที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรก็เลยเปิดตัวครั้งแรกที่วิทยาลัยพอเปิดตัวปุ๊บโอ้โหนักเรียนแปดสิบกว่าคนรุ่นที่สี่ของวิทยาลัยวสสตอนนี้รุ่นยี่สิบสามแล้วนะ ตอนหลังเนี่ยถ้าอาตมาเรียนรุ่นสี่ตอนนั้นนะตอนนี้อาตมาจบไปนานนะประมาณ ยี่สิบปีที่แล้วแต่อาตมาไม่ได้เรียนนะอาตมาอยู่ไต้หวันนะติดไต้หวันยังไม่ออกมา ตอนนี้ประมาณโควิดช่วงโควิดประมาณสองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยอาตมาเห็นลูกศิษย์เขาสมัครสมัครเรียนจบเปิดโรงโรงโรงเรียนเนาะแต่อาจารย์ยังโรงเรียนยังไม่มีเลยสำนักยังไม่มีเลยนะ
ช่วยช่วยรับโทรศัพท์หน่อยไปไหนโทรศัพท์ใคร
กดกดรับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวโทรกลับหรือว่าเขาถามทางหรือเปล่า
กดรับครับ
กด อ่าแล้วก็เสร็จแล้วพอ พอเลยนะอ่าพอจัดให้สามวันที่วิไลรุ่นครั้งแรกเนี่ยนักเรียนมากันทั่วสารทิศทั่วทั่วประเทศไทยเลยนะโอ้ก็เปิดตัวครั้งแรกโอ้นักเรียนเลยติดใจนะที่จริงไม่ได้ติดใจจัดกระดูกหรอกเขาเชิญไปสอนจัดกระดูกแต่ว่าติดใจรหัสชีวิต เป็นนักสอนรหัสชีวิตสองคืน